มีคำถามหนึ่งค่ะ เร็วๆนี้ ฉันสงสัยว่าพวกคุณมีเพื่อนที่ชอบนักหนักกระทันหันไหม เพราะว่ามีเพื่อนสาวที่ชอบเซอร์ไพรส์มากๆ ตัวฉันเองก็ฝึกฝนจนสามารถแต่งหน้าเบาๆ ให้กลายเป็นสาวเอเชียสุดแซ่บได้ใน 15 นาที เมื่อกี้ฉันได้ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาแต่งหน้าเบาๆ ที่เหมาะกับฤดูใบไม้ผลิอยากได้ลุคที่ดูอบอุ่นและผ่อนคลายค่ะ เริ่มจากการตามโครงกระดูกของเราเองค่อยๆเพิ่มเงาจมูกให้ลึกขึ้นวันนี้อยากเขียนคิ้วให้บางและโค้งจริงๆแล้ว ถ้าเราแต่งหน้าเบาๆแบบนี้สิ่งที่สำคัญยอที่สุดก็คือสีหน้าของเราทั้งหมด เราแค่ต้องใช้ลิปทินแท่งเดียว ก็สามารถแต่งหน้าได้ทั้งหน้าใช้ลิปที่ฉันชอบที่สุดคือแลงคมสี 275 ซึ่งเป็นสีพีชธรรมชาติสีชาเปลือยนี้ทาเบาๆแล้วดูเป็นธรรมชาติ มากและยังช่วยให้สีหน้าดูสดใสขึ้นด้วย ตอนนี้ฉันทาเบาๆเป็นหนึ่งชั้นมันทำให้ดูอ่อนโยนมากจริงๆ และการปรับสีของมันทำได้ดีมาก โดยไม่ทำให้ดูไม่เข้ากับใครเลยสีเปลือยของมันค่อนข้างเป็นกลาง ไม่เหมือนบางสีเปลือยที่ทำให้หน้าดูหมองแต่กลับทำให้ผิวดูสว่างใสสีนี้ฉันคิดว่ามันเหมาะกับผิวเหลืองของชาวเอเชียมาก และเพราะเนื้อของมัน blend ได้ดีมาก เราจึงใช้มันเป็น blush on และอายแชโดว์ได้เลย แค่แต้มลงบนหน้าโดยตรง จากนั้นใช้พัฟแตะเบาๆดูสีการแต่งหน้าแบบนี้สีสัน จะดูเป็นหนึ่งเดียวกันมาก และสีนี้มันดูเหมือนสีแดงระเรื่อที่ออกมาจากผิวตามธรรมชาติจริงๆสีชาเปลือยที่ดูเรียบง่ายและอ่อนโยนมาก Lancôme ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆในเรื่องการปรับสีเพิ่มอายไลเนอร์และมัสคาร่าเล็กน้อยเท่านี้การแต่งหน้าแบบเบาๆก็เสร็จแล้วง่ายมากๆ ใช้สีนี้เป็น blush on และอายแชโดว์ก็ไม่ขัดกันเลยกลับทำให้การแต่งหน้าดูสะอาดขึ้น โดยเฉพาะมือใหม่ ถ้าไม่รู้จะจับคู่สีอย่างไร ฉันคิดว่าใช้แค่แท่งนี้แต่งทั้งหน้าก็เพียงพอแล้วแม้ว่าเราจะ ในเวลาที่เร่งรีบก็สามารถจัดการได้เล็กน้อยทำให้ดูเรียบร้อยและดูดีขึ้นมากไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานนัดเดทหรือออกไปเที่ยวการแต่งหน้าเบาๆแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกโอกาสแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าต่อไปคือขั้นตอนการเปลี่ยนลุคให้ดูเผ็ดขึ้นโดยยังคงใช้เบอร์ 275 ฉันพบว่ามันเข้ากันได้ดีกับทั้งการแต่งหน้าเข้มและเบา ขั้นตอนแรกคือการทาลิปสติกให้หนาขึ้น เพื่อเพิ่มความเข้มของสีปากการทาให้หนาขึ้น จะทำให้สี Charlotte Brown เด่นชัดขึ้น ซึ่งทำให้ดูขาวขึ้นจริงๆ ลุคที่ดูสดใสและมีเสน่ห์แบบนี้ทำให้ยากที่จะปฏิเสธ จากนั้นเรามาเพิ่มความเข้มของอายแชโดว์และ contour กันหน่อยวาดอายไลเนอร์ให้ยกขึ้นเล็กน้อยแล้วเพิ่มความแวววาวอีกนิดหน่อย จากนั้นฉันก็ได้ติดขนตาปลอมที่หางตาให้ดูเฉียงขึ้นเล็กน้อย และเพิ่มความลึกให้กับเบ้าตาตอนนี้ลุคที่ดูเผ็ดก็ออกมาแล้ว เพราะสี 275 ที่เป็นสีนูดนี้มันดูสะอาดมาก ดังนั้นเมื่อคุณจับคู่กับการแต่งหน้าที่เข้มมันก็จะทำให้ลุคทั้งหมดดูหรูหราและประณีตมากขึ้น ดังนั้นที่สี 275 นี้ขายดีมากก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยการบอกว่ามันเป็นลิปกลอสที่คุ้มค่านั้นคงไม่เกินจริงใช่ไหมแม้ว่าเราจะทำการเปลี่ยนลุคแบบสุดขั้วคุณคิดว่าก่อนและหลังการเปลี่ยนลุคอันไหนดูดีกว่ากัน นอกจากสี 275 แล้วในซีรีส์ของแลงคอมนี้ฉันชอบสี 279 มากที่สุดมันเป็นสีชมพูกุหลาบที่ให้ความรู้สึกเย็นๆเมื่อทาลงบนริมฝีปากมันจะให้ลุคสีชมพูที่ดูเป็นธรรมชาติมากทำให้ดูมีชีวิตชีวา และสวยงามในแบบที่ดูเหมือนมีสุขภาพดีมีความรู้สึกสดใสที่แม่ๆก็จะชอบทาแบบบางๆจะดูอ่อนโยนมาก แต่ถ้าทาแบบหนาๆก็จะดูหรูหราและสง่างามสีนี้เมื่อเทียบกับ 275 จะมีความอ่อนหวานมากขึ้นอีกนิดสีทั้งสองนี้เป็นสีนูดที่เข้ากับทุกลุคและไม่เลือกคนคุณคิดว่าสีไหนดูดีกว่ากัน
สวัสดีค่ะจบไปแล้วกับวิดีโอการแต่งหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่หลังจากที่ทุกคนกลับบ้านแล้วอย่าลืมล้างเครื่องสำอางก่อนเข้านอนกันด้วย เพื่อลดการเป็นสิวและปัญหาผิวอื่น ๆ ที่จะตามมา การล้างหน้าให้สะอาดเป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงผิว หากคุณลูกค้าต้องการซื้อ cleansing ในครั้งต่อไปกรุณาพิจารณา Takane Natural cleansingbalm ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ